สวัสดีครับ ผมโน้ตภูดิตอังคณาภักดีครับ เป็นผู้ผู้จัดการฝ่ายขายโครงการ PITI Sukhumvit หนึ่งร้อยเอ็ด ครับ วันนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลโครงการของ PITI Sukhumvit หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ โครงการ PITI Sukhumvit หนึ่งร้อยเอ็ด ของเรานะครับ ตามภายใต้การร่วมทุนระหว่างบริษัทเสนาเดเวล็อปเมนต์กับบริษัทฮันคิวฮันชินครับ บริษัท PITI Sukhumvit หนึ่งร้อยเอ็ด ของเราตั้งอยู่ที่ทำเลสุขุมวิทระหว่างซอย เก้าสิบเก้า และสุขุมวิทซอย หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ โดยตัวโครงการของเรานะครับตั้งอยู่บนพื้นที่ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งานโดยประมาณนะครับ ตึกมีความสูงทั้งหมด สิบเก้า ชั้นนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ครับ Private Living with Elite Service นะครับ โดยตัวความโดดเด่นของโครงการนี้นะครับ คือการออกแบบห้องให้เป็น สอง ชั้นทุกยูนิตนะครับ โดยในแต่ละชั้นเนี่ยเราก็จะมีแค่ สิบถึงสิบสาม ยูนิตเท่านั้น เพื่อความเป็นส่วนตัวสูงสุดในการอยู่อาศัยนะครับ นอกจากนั้นยังมีในเรื่องของ Elite Service เข้ามาให้บริการลูกบ้านที่นี่ ที่ให้ทุกวันนะครับในการอยู่อาศัยรู้สึกว่าได้รับการบริการสูงสุดเหมือนโรงแรม ห้า ดาวเลยนะครับ ต่อไปครับผมจะขอพูดถึงในเรื่องของส่วนกลางนะครับ เชิญด้านนี้ครับ ครับ โดยตัวของส่วนกลางของ PITI Sukhumvit หนึ่งร้อยเอ็ด ของเรานะครับ ก็จะเริ่มต้นจากชั้นล่างนะครับ ที่จะเป็น grand lobby ของเรานะครับ โดยมีเพดานสูงถึง แปด เมตรด้วยกัน ด้านล่างนี้ก็จะประกอบไปด้วย bellboy doorman concierge แล้วก็ reception ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่คอยให้บริการลูกบ้านตลอดเลยนะครับ ถัดขึ้นมาครับชั้น สอง นะครับ เราจะเรียกว่าเป็น co-hobby space นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีห้องประชุมนะครับ พื้นที่ทำงานส่วนตัวนะครับ หรือจะนั่งพบปะสังสรรค์กัน ก็สามารถใช้บริเวณนี้ได้นะครับ ถัดขึ้นมานะครับ ชั้นที่ สิบหก ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ Infinity Edge Pool ของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย แล้วก็เห็นวิวถึงโค้งน้ำเจ้าพระยาฝั่งบางกระเจ้าด้วยนะครับ นอกจากนั้นชั้น สิบหก ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ steam sauna แยกคุณผู้หญิงคุณผู้ชายไว้ให้ด้วยนะครับ ถัดขึ้นมาครับชั้นบนสุดนะครับ garden rooftop ของเรานะครับ จะมีพื้นที่สีเขียว เอาไว้ให้ลูกค้าได้นั่งผ่อนคลายนะครับ รับลมข้างบน แล้วก็เห็นวิวถึงโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาได้ชัดเจนขึ้นอีกด้วยนะครับ และด้านบนสุดของเรานะครับ จะวางโซลาร์เซลล์ไว้ด้วย โครงการของเสนาทุกตัวตอนนี้นะครับ เราจะมีโซลาร์เซลล์ติดตั้งไว้ให้ด้านบนนะครับ เพื่อเอาพลังงานที่ได้จากแสงอาทิตย์มาใช้เป็นพลังงานสะอาดนะครับ เพื่อช่วยลดค่าส่วนกลางของลูกบ้านในอนาคตด้วยนะครับ และที่สุดท้ายด้านหลังนะครับ จะเป็นในเรื่องของ Pavilion นะครับ Active Pavilion ของเรา ตัวนี้ก็จะเป็น Fitness Center ทางด้านล่างชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Yoga Room นะครับเอ่อ Boxing Room นะครับ ด้าน สาม ชั้น สาม ข้างบนครับ ชั้นดาดฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปาร์ตี้ข้างบนนะครับ เราสามารถมาทำบาร์บีคิวข้างบนก็ได้นะครับ ตัวนี้คือทั้งหมดภาพรวมของโครงการ PITI Sukhumvit หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับลำดับถัดไปเดี๋ยวจะขอพาไปดูที่ห้องตัวอย่างนะครับ